ก็ไม่รู้จักขนมสลิมนะครับแฟนคลับครับเดี๋ยวเสาร์พรุ่งนี้เอาขนมสลิมมาเขวี้ยงหน้าผมเลยไม่ได้รู้จักนะครับใช้เวลาไป4 นาที
ขนมสากลิ
55 วิ .31 โอ้
ไม่
สูอะไรสูอะไร สูลุง สูลุง คุณจะเป็นคนใบ้เป็นคนไทยนะครับ โอเคครับจะเลือกชุดคำที่เท่าไหร่ครับตอนนี้เหลือ2 1 กับ 2 ถึง 8ครับ
6ครับ
ชุดคำที่6นะครับ
ยากนะ เออใช่ใช่
เธอมาใกล้ๆกันหน่อย
สลิม
ตกเฟรมตกเฟรมตกเฟรม
สากลิมสากลิม
สาลิ
สากสุดท้าย ขนมสากสุดท้าย
โอ้โหหากินลำบากครับ ผสมเรื่อง อ่ะ พร้อมนะครับโอ้ลูกศิษย์ผม
รักชา รักชารักชา
ชุดคำที่6นะครับพร้อมเริ่มครับ
เป็นขนมหวาน
หวาน
มีสีเหลือง แล้วก็มีกะทิ เหนียว
ก็
ถูก
อะไร
เข้าส่วน
บาดเจ็บเจ็บมาก
ก็เจ็บเลย
ๆอะไรตอนนั้นบาดเจ็บ
สาหัส
คำที่3
รถวิ่ง
ชน
ไม่ใช่
สวน
มีคำว่าสวนครับ
ที่มีต้นไม้
สวนสาธารณะ
ไม่ใช่ พยาน อยู่เป็น
สวนหย่อม
ถูกต้องครับเก่งมาก
ลูกเสือ
ลูกเสือ
ตอนกลางคืนเราทำอะไรกัน
เรื่องกองไฟเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดินป่า
เดี๋ยว เรามีบริษัทเนี่ยเราต้องมีการทุกเดือน เพื่อหาผลกำไรเราต้องมีการ
การ
เข้าห้องอ่ะ
ประชุม
มีคำว่าประชุมครับประชุมอะไร
ลูกเสือมีกองอะไรกองที่เป็นไฟอ่ะ
ประชุมเพลิง
ครับสุดท้าย
ที่ไทยใบอ่ะ ไทยใบ ไอ้ที่หัวข้อที่ไทยได้คืออะไร เป็นเส้น
ขนมจีน
ขนมจีนมีคำ
มีกับอะไร
น้ำยา ขนมน้ำยา
โอ้โห 1 นาที
ที่ได้
โซอ่ะเอาไง
ได้ ได้
39.84
อีกคนหนึ่งกลับบ้านกลับบ้าน
เอาละครับเราเห็นกันจัดๆนะครับทุกคะแนนนะครับ
ลืม
น่าฟ้องอ่ะ
ทีมต่อไปเลือกชุดนำตอนนี้ที่เลือกไปแล้วคือ1 กับ 6 ก็เหลือ2
ชีวิตกัน
3 4 5 8 7 8
สองค่ะ
2 โอเคได้ครับ
ดีๆนะ
คุณเลือก
1 นาที
ไม่ยากนะครับแต่นะครับพร้อมเริ่มครับ
อืม